กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านนาคำใหญ่นะครับ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 11 พฤษภาคม 2568 บั้งที่ 1 สหายหลวง 95 30 นะครับ ปลาย 300 นะครับ 295 ถึง 330 ได้ 375 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 2 พยัคฆ์บูรพานะครับ 90 10 วิ ได้ 350 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ ราคาต่ำๆ บั้งที่ 3 อิสระสาธุนะครับ บั้งที่ 1 นะครับ 30 60 นะครับ บ่แม่น 130 ถึง 160 นะ บั้งที่ 1 นะครับ 30 60 ปลาย 300 ได้ 355 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 4 เทพพิทักษ์นะครับ 20 50 ได้ 345 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 5 น้องสมายนะครับ 20 30 ปลาย 300 นะครับ ได้ 385 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 6 ส.แสนแก้วนะครับ บั้งที่ 1 นะครับ เพียง 30 ได้ 263 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 7 ถ้ำเมา 1 นะครับ เพียง 30 ได้ 260 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 8 ธิดาหอมแดงนะครับ 80 20 ได้ 305 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 9 หนุ่มกุดชุมนะครับ 25 55 ได้ 320 คะแนน แพ้ 5 วินะครับ บั้งที่ 10 อิสระสาธุ บั้งที่ 2 นะครับ 30 65 ได้ 210 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 11 นะครับ ทีมงาน 18 สังเลียนะครับ เพียง 50 นะครับ ได้ 350 คะแนนจ้าวนะครับ จ้าวหมวกนะครับ บั้งที่ 12 นครลิ้นฟ้า 60 เพียง 400 ได้ 415 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 13 หนุ่ม กทม. นะครับ ช่างบ่ตี ได้ 330 คะแนนจ้าวนะครับผม บั้งที่ 14 แอดเทวดานะครับ 75 15 วิ ได้ 335 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 15 ส.แทรกเตอร์นะครับ <laughs> บั้งที่ 15 นะครับ ส.แสนแก้วนะครับ ขออภัยนะครับ ได้ 209 ราคานะครับ ส.แสนแก้ว 295 ถึง 320 ได้ 263 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 16 ส.ราชวงศ์นะครับ ช่างบ่ตี ได้ 395 คะแนนนะจ๊ะ จ้าวนะครับ บั้งที่ 17 นะครับ ถ้ำเมาขนาด ท.2 เพียง 30 นะครับ ได้ 405 คะแนนนะครับผม โอ้ย จักสิหาว จักสิไห้นะครับ <laughs> ถ้ำเมาบั้งที่ 2 เพียง 30 ได้ 405 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ โอ้โห ถ้ำเมานี่บ่ธรรมดานะครับ บั้งที่ 1 ได้ 260 บั้งที่ 2 ได้ 405 วิ หวานเจี๊ยบนะครับ เอาเทิงต้นเทิงดอกกลับคืนไปเรียบร้อยนะครับ บั้งที่ 18 กระรอกน้อยนะครับ 50 เพียงนะครับ ได้ 360 เพียง 400 นะครับ ได้ 360 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 19 สีกาตอง 40 70 นะครับ ได้ 330 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 20 นะครับ ทองภักดี 30 70 ได้ 428 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 21 นะครับ สารพัดช่างนะครับ เพียง 20 นะครับ ปลาย 300 นะครับ ได้ 400 พอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 22 เทพสมพรนะครับ บั้งสุดท้ายนะครับ 60 เพียง 400 นะครับ ได้ 385 คะแนน ไม่ผ่าน เอา ไม่ จ้าวนะครับ บ่แม่นบ่ผ่าน ก็บ่ผ่านนั่นแหละ แต่จ้าวนะครับ บ่เสียนะครับ จ้าวนะครับ ได้ 385 คะแนนนะครับผม มาดีใจนำผู้โชคผู้หมาน ผู้บ่หมานก็สู้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ